เราจะทำอะไรกันนะ อะไรสีชมพูคือใครนะ
บาร์บี้
ดีค่ะ ขอเข้าบ้านได้ไหม ไหมได้ไหมได้ไหม
ขอบอกไปด้วย
ขอเข้าบ้านได้ไหมคะ
เขาว่าได้ไหมคะ
ไอฮะ อุ๊ย
เอาก็เขา
โอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเนียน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 มานั่งมานั่งมานั่งบ้านค่ะ โอเค
วันนี้ตู้เซฟได้ไหม
สุขภาพร่างกายแข็งแรง เอ้ยตู้
วันเขาตู้เซฟได้ไหม
ตู้เซฟอยู่ไหนนะ
เห็นห้องครัว
นิ่งๆก่อน นิ่งๆก่อน เราเราเราต้องอย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธ
เดี๋ยวช่วย
เอามาอยู่นิ่งๆสิเว้ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยกับบ้านเขาออกมา เอ้ยทำไมเขาไม่ไปไหนเลยวะ
เอามีคนพูดเพื่อนเขาเลย วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลย
ผ้าห่มไหนลูก
ผมนี่มันทะลุเข้าบ้านคนอื่นได้
ติดตั้ง ตูม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปตุ่มมันไปตุ่มมันหนูลงไปแล้วหนูลงไปแล้ว
โอ้ยหนูหนีจากพี่ตลอดเลยนะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งตัวตรีมสีชมพูนั่นเองค่ะน้องๆ เราจะทำอะไรกันนะ อะไรสีชมพูคือใครนะ
บาร์บี้
อ่า
ทุกคนงงว่าทำไมแต่งตัวบาร์บี้ค่ะพี่เพราะว่าตอนนี้บาร์โรงหนังเพราะว่าจะใช้คนจริงในการฉายเนาะ
ใช่ บาร์บี้กำลังจะฉายในโรงหนังแล้ว
แล้วก็ใช้คนจริงในการลงหนังด้วยนะคะทุกคนแล้ว
มันฮิตมาก เราก็เลยจะต้องมาแต่งตัวเป็นบาร์บี้นะคะ
ใช่มันเห็นมาจนผู้นี้บอกว่าอุ้มทำกันเถอะพี่อุ้มไม่พี่นุ่นนี่อยากทำมากเลยจนกรี๊ดการนะถึงอยู่
ใช่แล้วบาร์บี้ต้องเข้าอุ้ยใครเนี่ย หุ่นใหญ่มาก
ก็เขาเป็นผู้ชายแบดบอยอ่ะ
หล่อด้วยนะประเด็นน่ะ เอาไม่สนใจ เมิน ผู้ชายเมิน ไปกันเถอะอุ้มมี่ เรา
ไหนก็ไม่เคย
อุ้ยเขาเขาเดินมาหาแล้วเขาเดินมาหาแล้ว
โอ้ยอย่าบังได้ไหมไอ้นี่
โอ้ my god เขาเดินมาหาฉันนะแก เขาเดินมาหาฉันนะแก
มีเพื่อนอวยก็จะถีบเพื่อนตกเตียงแล้ว
เขาจะเอาหนูไปแล้วลูก
โอ้ผู้ชายนะผู้ชาย
อุ้ยเขาตกลงไปในนั้นได้ด้วยเหรอ
ใช่เราตกไปปะล่ะ
ทำยังไงอ่ะ
พี่หาท้าตกนะตกปุ๊บหนูช่วยออกมาไม่ได้นะ
โอ้ไม่อ้าฉันมานอนตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ที่นอนใครอ่ะประเด็นอ่ะ
ไม่รู้
ไปเราจะไปสร้างบ้านกันดีปะอุ้ยใครเนี่ย อุ้ยน้องแฟนคลับหรอ น้องแฟนคลับหรอไออ่ะนายรถเป็นไรอ่ะ รถเสียสตาร์ทไม่ติดครับ โอ้ยแล้วจะให้ทำยังไงเนี่ย ถ้ารถพังเหรอเนี่ย
ก็เป็นแฟนกับผมสิครับคุณสวยเขาบอกอะ
โอ้ยต้นรถเป็นไรอ่ะ
ต้นต้นไหนวะ
โอเม่นี่หรอบ้านอ่ะ สีชมพูอ่ะเนี่ย ไปไป
โจรโจรขึ้นบ้านโจรขึ้นบ้านวันนี้โจรขึ้นบ้าน
ก็ล็อกสิ
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง
จะเข้าไปทำอะไรเนี่ยเขาจะเข้าไปปล้น
หนูจะแบนบ้านทิ้งเลยนะทางบ้านหนูเปลี่ยนเป็นสีชมพูเลยพวกนี้ดูดิ
เฮ้ย
เป็นไง
อาชีพยูทูบเบอร์ หนึ่งล้าน subscribe เราแต่งตัวเป็นบาร์บี้แบบเนี้ยเราก็ต้องมาทำอะไรที่มันแบบบาร์บี้บาร์บี้เนาะ
ก็ตัวเบลๆดิ
จริงเหรอฮะก็ไม่ได้เป็นคนแบ๊วอะไรขนาดนั้นนะคะ เออเสียงเสียงเสียงเป็นอะไรก่อน <laughs> เสียงเป็นอะไรก่อนประเด็นอะอืม
บทฟันพี่ฉัน แม่ละครับ
บาร์บี้ก็เป็นแบบนี้ของบาร์บี้อยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับหมอก็เลยได้แล้ว
ใช่บาร์บี้ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
สบายมากเลย
อุ้ยดูบาร์บี้กำลังเล่นคอมดูมือบาร์บี้กดบาร์บี้กดอะไรอ่ะ
น้องแฟนคลับอะ
เฮ้ยเข้ามาแล้วเนี่ย
เข้าไงอะ เข้าตรงไหนอะ
เอาพี่อยากปล้นพี่อยากลองเปิดดู
ต้องใช้ระเบิดแล้วแหละ
ติดตั้งเลย เชส โอ้ my god เอาเงินได้ไหมอ่ะ นี่ไง
เขาบอกว่าแล้วก็ไม่ต้องให้หนูเจอหน้าพวกนี้ตลอดกาล
พี่ได้เงินมาแล้ว
ไม่แฟร์เลยพวกนี้พวกนี้ พวกนี้มันไม่แฟร์
เอาไหมอ่ะ
นี่เอาตังค์หนูไป
เอางั้นหนูก็เอาไปดิพี่ให้
จะยิงแกย่า หนีซะ
แต่ว่าที่เนี่ยไม่มีบ้านคนเลย
ก็เขาไม่หากันเล่นไงเขาจะเล่นเล่นละครมากกว่าเฮ้ยมีบ้านหลังนึงตรงนู้นพวกนี้เราเห็นอยู่
ตรงไหน
ตรงนู้นตรงนู้น
ด้วยนะ
เจ้าของบ้านยังอยู่เลยผู้นี้โชคดีมากอุ้ยเขาจะแบนหนูไหมอะผู้นี้
เข้ามาสิ Hi
เอาเข้าบ้านเขาได้ไหมอะ
มีเข้าบ้านเขาได้ด้วยอ่ะ ว้าว
วิลฟรู
แล้วเอ่อบ้านเขาอยู่ไหนอะ
เงิน
เงินเอ่อ
ต้องต้องระหว่างตอนนี้เขาไม่อยู่สิถึงจะปล้นได้วันนี้จะบ้าแล้ว
ตู้เซฟเขาอยู่ไหนอะ
เขาอยู่บนห้องของไง
วิเราเราห้ามพูดเสียงดังสิเราเดินตามเขามา มาเร็ว
มีเจ้ามือ
เออไม่มีไม่มี เตรียมระเบิดไว้ด้วยนี่อันนี้เลย
มันก็เตรียมไปสิหนูไม่เตรียมหนูเตรียมแค่เงินกับของเอง
บ้านบ้านสวยมากเลยนะ
ยัง อุ้ยพูดแล้วเหรอ
เจอแล้ว
อยู่ตรงไหนอะ
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
อยู่ตรงไหน
เอามาแล้ว
ตรงไหนวะ
เอามาแล้วกำลังจะหนีกูหนีก่อนกูหนีก่อน
หนูไปรับแล้วพี่
อ้าเขาล็อกบ้านแล้ว เกลือเขาล็อกบ้านแล้วกูไปไหนต่อ โอ้ my god หลักหลักฐานอยู่ในมือ
หนู หนูออกจากบ้านแล้ววันนี้หนูออกจากบ้านแล้ว ลาก่อนออกจากบ้านเร็ว ไม่อยู่แล้ว
รอด้วย
ไปบ้านหลังต่อไปคำคำ
อุ้มมี่พี่ป้อนเงินเขาที่มาเอาแล้วมาเอาไปด้วยกัน
นี่
โอเคขอบคุณมากเก็บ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 หลักฐานเก็บหลักฐาน
คุณผู้หญิงคะที่ฉันขอเข้าบ้านด้วยได้ไหมคะติ้งต่อง
นี่ไง
คนไทยหรือเปล่าเห็นไหมคนไทย
สวัสดีค่ะ ขอเข้าบ้านได้ไหม
ได้ไหมนะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ขอบอกกันด้วย
ขอเข้าบ้านได้ไหมคะ
เข้าบ้านได้ไหมคะ
ไอฮะอุ้ย
เอาก็เข้า
โอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเนียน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 มานั่งมานั่งมานั่งบ้านค่ะโอเค
วันนี้ตู้เซฟเลยไหม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเอ้ยตู้
วันเข้าตู้เซฟเลยไหม
ตู้เซฟอยู่ไหนนะ
ในห้องครัวหนูจำได้อยู่บ้านเลขเดียวกับที่เราเล่นกันใช่ไหม
ใช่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 
อยู่ในห้องครัวอยู่ในห้องครัว
นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนเราเราเราต้องอย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธ
ช่วยกวาดบ้าน
เออถูบ้านให้เขามาอยู่นิ่งๆสิเว้ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยกับบ้านเขาออกมา เอ้ยทำไมเขาไม่ไปไหนเลยวะ
เอามีคนปล้นเงินเขาเลย วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลย
ผ้าห่มไหนลูก
ผมนี่มันทะลุเข้าบ้านคนอื่นได้
ติดตั้งตูม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปตูมันไปตูมันหนูลงไปแล้วหนูลงไปแล้ว
โอ้ยหนูหนีจากพี่ตลอดเลยนะ ทำไม อ้าชิโอ้ย
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
ออกมาแล้วออกมาแล้วอุ้มมี่หนีจากพี่ตลอดเลยนะเราอะ
ไม่อยู่
เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี น่ารักมากเลยเอฟ
ทำไมเรา
ซี น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ไปบนบ้านต่อไปยัง
นะคะ บ้านข้างหน้าเราเลยเข้าไปดีไหม
เอาว่าครั้งนึงเขาไม่เห็นหนูไม่เห็นว่ามันเฮ้ยเราแอบเข้าไปได้แล้วพวกนี้หนูมีวิธีอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
วิธียังไงอะ
หนูเห็นนี่เขาทำกันเยอะมากเลย
<laughs>
ไปหาทำดีกว่านี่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 วางแล้ววางแล้วอุ้ยวางไม่วางพวกนี้ก็หลบเลยดิอุ้ยใครตายวะ เฮ้ยพวกนี้ใครตายอ่ะ
อะไรใครตาย
เมื่อกี้หนูเห็นศพอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมเข้าบ้านไม่ได้อ่ะ
จริงด้วยเนี่ย
เนี่ยใครเอากัน
มีโครงกระดูกเต็มเลย
อยากรู้ใครเอาโครงกระดูกมาวางถามจริงนี้ยังไม่ได้เข้า
บ้านหลังนี้เรายังไม่ได้เข้านี่
โอ้ไม่ได้ล็อกประตูไว้ซะด้วยสะดวก
บ้านใครวะเนี่ยอุ้ยเราเคยมาแล้วหรือเปล่า
ไม่เคยพวกนี้ไม่เคย
เคยมาแล้วหรือเปล่า
รอบสองไงพวกนี้รอบสองจำได้อยู่ตู้เซฟอยู่ไหนไปไปปล้นกันเอาหายตู้เซฟ
ตู้เซฟอยู่ไหน
เอ้า มีคนปล้นเขาไปแล้วนี่
เอาก็พี่ปล้นเขาไปตอนนั้นไง มาแล้วจ้า
เข้า เข้างานเลี้ยงงานส่งไหมจ้าเข้ามาเร็วจ้าเข้างานเลี้ยงงานส่งจ้า เข้ามาเต็มเลย เข้ามาทำอะไรถามจริงคุณพี่
ปิดไว้หน่อยเขาจะมาปล้น
เฮ้ยมา เต้นเปิดเพลง ดูดิมาเต็มเลยอ่ะผู้ที่ไม่รู้เขามาทำอะไรอ่ะ
เข้ามาปล้นบ้านหนูไง
เออไม่ทันแล้วแหละ ปล้นไปเถอะ กูจะปล้นบ้านตัวเอง เห็นไหมปล้นแหละ โดยใช้ฝีมือพี่นุ่นนี่ว่านะ เกลียดพี่นุ่นนอนแล้วไม่ต้องพูดกับหนูเลย จะไปปล้นบ้านพี่นุ่น
<laughs> พี่ไม่มีบ้านลูกพี่ไม่ได้สร้างบ้าน
ไปสร้างสิพวกเธอพวกเธอขึ้นมาทำอะไรก่อน
ไม่ทันหรอกค่ะฉันปล้นเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเป็นธีมบาร์บี้พร้อมกับการมาปล้นบ้าน
คนอื่น
คนอื่นนะคะ
เอ้ยจะไปปล้นบ้านเลขที่สุดท้ายนะคะ มีปืนพวกนี้หนูมีปืนดีปะ
ไปอุ้มมี่ไปแล้วเข้าบ้านเขากัน
เอาเอา
อุ้ยเขาไม่ให้เข้าอ่ะบ้านใครเนี่ย
ไม่เข้าอ่ะแต่หนูไม่ได้โง่นะพวกนี้หนูมีเตียง เตียงช่วยได้เยอะพวกนี้
โอ้ my god
โดนแบนเหรอ
ใช่แล้ว
ทำไมหนูไม่โดนแบนวะ
พี่โดนแบนอ่ะเชมี่
ไปเขากันไป
เขาอยู่ไหมล่ะเนี่ย
อุ้ยเขาล็อกบ้านด้วยอ่ะ
เขาไม่อยู่หรอ
อุ้ยเอ้ยเรามีพิธีเรามีพิธีพวกนี้ปึ๊บปึ๊บปั๊บอ่ะเข้าบ้านได้แล้ว โหบ้านเขาได้แล้วพวกนี้เข้าบ้านปึ๊บอ่ะกระโดดลงมากระโดดลงมา
เฮ้ย เราเข้าบ้านเขามาแล้ว
พวกนี้มีระเบิด
เราไปหา ดีกว่าว่าไอ้นั่นอยู่ไหน
เข้ามาในตู้ป่ะ
ห้องนอนตู้เซฟตู้เซฟเขาอยู่ไหน
เห็นแต่ยาสีฟันเขา อุ้ยตู้เซฟซ่อนไว้ในเตียง
ไหนอุ้มมี่ดูหน่อยดูหน่อย
ตรงนี้ไงตรงนี้
กดระเบิดเลย
กดระเบิดกดระเบิดกดระเบิด
ปังเอาเงินเอาเงิน
เอาเงินเอาเงินเอาเงินเอานี่ทำไมวันนี้ได้เงินหนูไม่ได้อ่ะ
ได้ ได้เงินมาแล้วได้เงินมาแล้วเราต้องออกจากบ้านเขาแล้ว
ชิบหายแล้วออกไงอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะมาออกออกเราต้องออกที่เดิมไงออกออกหรือยัง
ออกแล้ว
ทำไมพี่ออกไม่ได้ <laughs> ยี่สิบเอ็ด
เอา
ยี่สิบเอ็ดเป็นลายต่อไป โอ้ยมีใครอยู่ไหมคะ
มาสิพวกนี้เห็นไหมตรงนั้นอะ
ไหนไหน
สีฟ้าๆเข้าไปเลยกระโดดลงมา
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
บูเบบูเบบูเบ
หาห้องนอนเขาก่อนห้องนอนเขาอยู่ไหน
คือเราพวกนี้เห็นห้องตรงนี้ห้องตรงนี้ ห้องตรงนี้ห้องตรงนี้นี่นี่ห้องใต้บันไดตรงนี้ นี่อะไรอ่ะ
ตู้เซฟอยู่ฝั่งไหนล่ะทีเนี้ย
ต้องไปหาในห้องนอนเขาแหละพวกนี้ ไปกันไป
บ้านหลังนี้ตู้เซฟต้องอยู่ตรงไหน
ข้างบน
ข้างบนเหรอพี่ก็คิดว่างั้นแหละ
ข้างบนนะ
ข้างบนข้างบน
คนไม่หาห้องหนูหาห้องนี้เองไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีห้องนี้เหรอ
จ้า จักเอ๋พวกนี้อันนี้หนูปล้นเองพวกนี้ไม่ต้องปล้นอันนี้อยากปล้นเองไม่ได้ปล้นนานแล้วอยากปล้น
เออปาระเบิดเลย
เดี๋ยวมาแล้วเบิดไม่เจอเจ้าแม่โอ๊ยพวกนี้ว่า เอามาหนูบางเบิดดิพวกนี้ใช้ไม่ได้เลยเบิดวางนี่เลย วางแล้วก็กด
กดเลย เอาเงิน
กูไป
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ไปไปไปยี่สิบ
ออกมายี่สิบสี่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 
อุ้ย
เอ้ยนี่บ้านใครวะเนี่ยค่ะ
ไอ้อะ
ขอเข้าบ้านได้ไหมคะ
นี่
อุ้ยนั่นนั่นเขาเขาเขาบอกว่าบ้านใครก็ไม่รู้
เราไม่มาปล้นนะคะเราแค่จะมาอันนี้เฉยๆ
เออเราเป็นบาร์บี้สุดน่านี่ไงเราก็เป็นบาร์บี้แล้วไงเนี่ย
เขาอยากให้เราเป็นอะไรกันแน่ โอ้ยมาสมัครเป็นแม่บ้าน
บ้านใครอ่ะบ้านบ้านผู้ชายคนนี้เหรอ อุ้มมี่เอาถุงนอนมาสิ ระบบผู้เชี่ยวชาญต้องเข้าใส่เลย
เอ้า
<laughs> มันต้องให้หันหน้าเข้ามันต้องหันหัวเข้าไปข้างในอ่ะมันถึงจะเข้าไปได้อ่ะ
เรามาทำ
หันหัวเข้าไปข้างในลูก
เอา เออว้าว
เขาบอกว่า sorry
เบียนและเบียนและเบียนและ
เอาแบนเออแบนพี่ด้วย
ไว้ว่าได้กินสองคนเลือกเอง
โดนเขาแบนอ่ะพยายามปล้น
นี่คือยี่สิบสาม
go
ไปบ้าน
โอ้บ้านหลังนี้รวย
รวยว่ะ
ดูมีรถมีรถมีรถ โอเคเอา
อะไรอะแบนเหรอ
ยังขอเข้าบ้านได้ไหมอุ้ย ห้องนอนเขาอยู่ไหนอ่ะ
ระเบิด
อุ้มมี่เขาแบนบ้านพี่เอือ
เขาไม่เห็นแบนหนูเลย
เขาแบนพี่แล้วเอือกลับมาเริ่มต้นใหม่
สวัสดีพี่นี่หนูก็โดนแบนเหมือนกันโอ้โหนี่ดูหนูปิวหนูปิวมาถึงที่เลย
โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่นุ่นน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน